บปดแล้วเป kind of um แล้วนะเปิดเลยดึงดึกดองดดึงดึดึงดึดึงดดึงดึงดึงดึดึงดดึงดึด oh, uh, ึงึงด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 ึงอึดดเลือกคณะคณะางออ

สอบสัมภาษณ์เปนที่สิบเอ็ดเก้าโมงถึงเที่ยงที่ชั้นหนึ่งอาจารเรียนดวงเป็นที่สิบเอ็ดวันอะไรไปไข่ห้าหกเจ็ดวันอาทิตย์แปดสิบเอ็ดเปนีไหนสัมภาษณ์ทีหนสิบเอ็ดที่หชยที่เชียงใหม่เลยที่ไหนที่ไหนที่เชียงใหมไปสัมภาษณ์ที่ไหนเชียงใหม่เชียงใหม่เลยหมอชเชียงใหม่ แอร์แล้วแล้วคนอื่นนะแอร์ติดไหนแอร์ติดอะไรแอร์ติดดินเจรติดปกรณ์ที่ไหนไอติดลิศวัฒนมาศว์ไอติดมาศว์อติดมาศว์ติดแล้วเลยใครติดอะไรนะติดแล้วเมื่อแอมปวดหัวเพื่อนเราดีใจขนาดนั้นมาเจอจริงไหมใครติดบ้างอ่ะ เอติดศิลปกรเอเจ้าไอติดมอสวอแอนติดมอชใหม่ดีใจลดีใจแล้วมันเสียใจวะเอ๊ะอย่าดมมให้มัเอ๊ะเอ๊ะเอะเอ๊ะเอ๊ะเ็มันจเป็นลมแล้วมันได้มอชุมใหม่คับเป็นไงเ ไปในวันที่11ใช่ไหมไปส่งได้นะเอ็ดพุดสภาปฏิทินอันนี้คุอสภาอาทิตย์หน้านี่แหละวันจันทร์นี้ต้องไปแล้วดูหน้าแม่วันจันทร์ก็ต้องไปเปิดแอร์ให้ร้อนโอเคเปิดแอร์แอมแอมแอมจะเป็นลมไหมเอ๊ะเด็กนอนหลับมาเรื่อยๆเปิดไฟหน่อยไม่ใส่ไม่ดิวสารอทำไมไม่รอเรอ มาดูเอ๊ที่หลับเอ๊หลับมันรู้เรื่องนะหลับีปเรื่อยๆท่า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 มาเปิดดูตอนเช้าที่ตะกี้ให้ดังๆเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊เอ๊ะมิดมอชอเชียงใหม่เอ๊เอ๊พ่อมาแล้วเนื้อไทยเอ๊พ่อมาแล้วเฮ้ยพ่อมาแล้ว เอ้ยนย่คือเนี่ยมีน้องแอมมีไอซ์มีแอ่เนี่ยรออยู่เนี่ยรออะไรอ่ะรอแอมเนี่ยแอมเพิ่งจะไปยังไม่เปิดเนี่ยเองเนี่ยโอ้โหอันนั้นแย่เลยแย่รู้จักไทเดี๋ยวพ่อมาแล้วเอ้เอ้พ่อมาแล้วให้เอ่ด้วยปากกอดเอ้ด้วยคิดถึงวันนั้นเด็กปีหน้าขาวขึ้นมาเนี่ยฮข่าวขึ้นาวขึ้น วันคืนไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้น่หน้าใสขึ้นใช่ไหมเออไดแจ๊บบอกที่หน้าไปได้แจ๊บบอกจะพาไปเล่นโอ้ยไปเล่นที่มะไปเล่นหิมะแกร่งสนุกก็เนี่ยก็นั่งเครื่องกวแบ้นี้สุดเก็ไปส่งก็ดูเล่นก็ัปดูอะไรก็ไ้ใช่